พร้อมนะ โอเคโอเคก่อนอื่นท่านประธานค่ะอยากถามความรู้สึกสักนิดนึงค่ะวันนี้มาเป็นประธานในพิธีในการแจกรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่มีความสำคัญมากนะครับ ซึ่ง บริษัท All Smart International จำกัด ได้จัดงานที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีเกียรติ มากที่สุดในวันนี้ขึ้นณที่แห่งนี้ ก็เป็นการ เ, เชื่อมโยงระหว่าง องค์กรธุรกิจ กับ คุณภาพชีวิต ของผู้บริโภค ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อมนุษยชาติอย่างยิ่งนะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ ถึงมีความสำคัญมาก นะสมาชิก ที่เข้าร่วมวันนี้ก็ ถือว่ามากที่สุดนะครับ เป็นที่น่าภูมิใจมาก ในการจัดงานครั้งนี้ เพราะนั้น ผมในฐานะเป็นประธาน ก็ขอชื่นชม นะ แนวความคิด ของ ดอกเตอร์ อัครวิทย์รอบรู้ ที่ได้จัดงานวันนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ ต่อสังคมมนุษยชาติ ไม่ว่าในประเทศไทยหรือทั้งโลกนะครับ เพราะนั้นผมก็ขอถือโอกาสนี้ นะ ให้งานในวันนี้ ประสบผลสำเร็จ ไปอย่างราบรื่น และขอให้ทุกคน ที่มารับโล่ เกียรติประวัติ ทั้ง ตัวท่านแล้วก็ทาง ชื่อเสียงของผู้จัด ก็ขจรกระจายไป แล้วก็ขอให้ จัดงานอย่างนี้บ่อยๆเพื่อสังคมของประเทศชาติต่อไปครับ
อยากให้ทางดรอัครวิทย์พูดนิดนึงค่ะสำหรับที่มาที่ไปของการจัดงานในวันนี้ค่ะ
ครับผมผมดรอัครวิทย์รอบรู้นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand นะครับ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ตามที่ได้ได้แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเราก็ค่อนข้างที่จะ วางแผนนะครับ เพื่อจะบรรลุเป้า เป้าหมายทั้งภาคธุรกิจและภาคสังคม วันนี้นะครับ เราก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ประสบความสำเร็จในอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ผมในฐานะประธานโครงการนะครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านพลเอกเสริมศักดิ์ด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติมามอบรางวัล ให้กับบุคลากรที่มีความรู้มีความสามารถ นะครับ เพื่อจะขับเคลื่อน เศรษฐกิจ หรือว่าสังคมไทยไปในรูปแบบใหม่นะครับ ผมขอย้ำนะครับ เป็นรูปแบบใหม่ที่เราจะสร้างความเข้มแข็งเพื่อเกิดความ ปองดองซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายใต้ ความตั้งใจ ของทีมงานบริษัทออสมาร์ทและบริษัทโซดิราเองด้วยนะครับเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อนรับ ทุกท่านที่เข้ามาในโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand นะครับเพราะโครงการนี้กว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ง่ายครับ แต่วันนี้ครับอยากให้ทุกท่านได้รับทราบว่า กระบวนการหลายอย่าง ที่เราได้วางไว้ และได้ตั้งใจไว้ ได้บรรลุผลแล้วครับ การวางแผนงานตลอดระยะเวลา หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา บ้านบ้านหลังนี้สำเร็จแล้วครับและพร้อม รับนะครับทุกท่าน ให้มา enjoy กัน ให้มาร่วมมือกัน ให้มาสามัคคี กัน ผ่านการขับเคลื่อนสิบนโยบายโดยผ่านหลักการคุณธรรมจริยธรรมคือทางนำกิจกรรมร่วมพัฒนาอาสาเพื่อพัฒนาสังคมครับน้อมรับเศรษฐกิจที่ยั่งยืนครับนี่คือปัจจัยหลักนี่คือเหตุผลหลักที่ทางทีมงานเองทางผมเองทางดร.พัชรีเองนะครับ มีความตั้งใจที่จะจัดงานนี้เกิดขึ้นณวันที่แปดมีนาคมนี้ครับสองห้าหกแปดครับผม
พี่อ้นค่ะมีอะไรอยากจะเสริมหรือว่าอยากจะขอบคุณคนที่เข้ามาร่วมในโครงการในครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.พัชรินทร์ พูลสวัสดิ์นะคะ ประธานกรรมการจัดงานรางวัล Business Award ภายใต้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand รู้สึกขอบคุณสื่อมวลชน ขอบพระคุณท่านประธาน ท่านท่านพลเอกเสริมศักดิ์ วิเศษไชยศรีนะคะ ท่านได้ เป็นเกียรติในงานพิธีนะคะ แล้วก็ รู้สึก มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้คัดสรรพิจารณาประวัตินะคะ นักธุรกิจเจ้าของแบรนด์ผู้บริหารทุกท่านนะคะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผู้บริหารนะคะ เราคัดสรรจากประวัติที่โปร่งใส แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านค่ะ ที่ได้เข้ารับรางวัล Business Award ในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณดร.อัครวิทย์ รอบรู้ ประธานผู้ก่อตั้งโครงการ All Smart นะคะ Sustainable Lifestyle Thailand ค่ะ ที่ได้เป็นผู้คิดค้นก่อตั้งโครงการพัฒนาสังคม สู่ความยั่งยืนในครั้งนี้ค่ะ
เห็นว่างานในครั้งนี้เราได้มีการจัดมอบทุนให้กับนักเรียนนักศึกษาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในในพิธีงานนะคะ จะมีการมอบทุนให้กับโรงเรียน สิบเอ็ด โรงเรียน ซึ่งตรงนี้เลยก็จะเป็นความตั้งใจของทางดร.อัครวิทย์ รอบรู้ ประธานผู้ก่อตั้งโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ค่ะ ที่อยากที่จะมอบทุนให้กับน้องๆเยาวชนทุกท่าน เด็กที่เรียนดีแต่ว่ายากจน เด็กที่ได้มีโอกาสนะคะ
สุดท้ายอยากให้ฝากสักนิดนึงค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการฝากเชิญชวนหน่อย
ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ อยากจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ทางโครงการของเราไม่ได้สร้างเครือข่ายหรือ รวมคนให้เป็นเครือข่ายพันธมิตรแต่อย่างใด แต่เรามีแต่ความเป็น connection ที่เราจะต้องการอยากจะเชิญชวนผู้บริหาร เจ้าของบริษัททุกท่านมาร่วมแชร์ connection และธุรกิจร่วมกันค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอ insert ก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ